ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้น ที่ประชุม มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งให้นายอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี ตาม รัฐธรรมนูญมาตรา 159 ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณกรรมการ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
จบกระบวนการโหวต ไม่พลิกโผ ไม่พลิกผัน
ต่อไปครับ
นายกรัฐมนตรีคนต่อไปชื่ออนุทินชาญวีรกุล
ตามที่พวกเราตกลงกันไว้
คนที่ 32
พิเศษในวันที่ 5 กันยายน
หลังจากนั้นคือติดตามว่า ประวัติของรัฐมนตรีที่แต่ละพรรคที่จะต้องร่วมรัฐบาลกันจะส่งไปใครจะผ่านเป็นรัฐมนตรีบ้าง ตอนนี้มีแต่โพยและมีแต่โผแต่ยังไม่ได้ส่งประวัติเพราะบางคนประวัติอาจจะแป๊กก็ได้ ขณะเดียวกัน เสียงโหวตที่ท่วมท้นนั้น ได้มาจากพรรคประชาชนคณะเสื้อส้มกุ๊กไก่ แต่ขณะเดียวกันเสื้อส้มกุ๊กไก่ประกาศไว้ว่านอกจากคำมั่นสัญญาว่าจะมีการยุบสภาภายใน4 เดือนนั้นแล้ว
และกิจการโทรทัศน์นะครับรวมถึง
สิ่งหนึ่ง
พรบอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
จะต้อง ปฏิบัตินั่นก็คือ การที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะถึงไหนถึงไหนก็ตามแต่ แต่ขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ สถานการณ์ที่จะต้องแก้ไขปัญหาชายแดนและนอกจากนั้นแล้ว ก็ยังมี ว่าบรรดาพวกพรรคเสื้อส้ม เขาจะโหวตให้ตอนนั้นแต่เขาจะไม่พากันไปเป็นรัฐมนตรีเขาบอกว่าเอาทำไมไม่ไปเป็นรัฐมนตรีอ่ะกะว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามากันเยอะๆจัดรัฐบาลพรรคเดียวไปเลยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีกันทั้งพรรคไปเลย รอบนี้ไม่เป็น ทำไมถึงไม่เป็นน่ะ ไม่มีประสบการณ์ก็เลยไม่ไปเป็นเอ้าไม่มีประสบการณ์แล้วไม่ไปทำแล้วมันจะไปมีประสบการณ์ได้ยังไงอ่ะ ประสบการณ์จะต้องไปหาเอาข้างหน้าตอนหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเอ้าเลือกตั้งครั้งหน้า พวกคุณก็อาจจะโดนเว้นวรรคปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วหรืออะไรก็ตามแต่บางคนก็อาจจะได้กลับมาบางคนก็อาจจะไม่ได้กลับมาทำไมไม่เป็นตอนนี้ตอนนี้ไม่เป็นทำไมเดี๋ยวผิดจากอุดมการณ์พรรคพูดไปแล้วลั่นวาจาเอ้าไม่เป็นตอนนี้แล้วมึงจะไปหาประสบการณ์ตอนไหนประสบการณ์ไปหาเอาข้างหน้าเอ้า ประสบการณ์ตอนนี้มันต้องหาก่อนสิตอนนี้มีโอกาสก็ไปเป็นรัฐมนตรีกันสิไม่เป็นไรทำไมอ่ะไม่เป็น เอาเลยไม่รู้จะด่าไม่รู้จะตรวจสอบยังไงดีเลยเนี่ย น้องกุ๊กไก่ไปร่วมกับเขาแล้วโหวตให้เขาแล้วก็ไปเป็นรัฐมนตรีเถอะ เมื่อไปเป็นแล้วดร.มัลลิกาจะไม่ด่ามากกูจะด่าแต่พอสมควรกูไม่ด่ามากหรอกมึงจงไปเป็นรัฐมนตรีกันเถอะ อีหมงอีหมุยเนี่ยอีหมงอีไหมเนี่ยมึงจะไปนั่ง ไหมย้อยอยู่ตรงนั้นได้ยังไงต้องไปหาประสบการณ์ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังก็ยังดี โอ้ยประสบใช่ไหมตีฝีปากอยู่ในสภามันจะเข้าท่ายังไงล่ะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไปช่วยเขาผลักดันนโยบายอะไรเนี่ยแม้มึงจะมานั่งไหมย้อยอยู่ตรงนั้นไม่ได้หรอกไหมเอ้ยไปเป็นรัฐมนตรีช่วยคลังถ้าเกิดใครไม่ไปกูจัดให้ก็ได้อะโรมรังสิมันคนเดียวที่เป็นไม่ได้ทำไมอายุไม่ถึง35เป็นไม่ได้รัฐมนตรีต้องสามารถขึ้นไป ขณะเดียวกันไอ้คนที่ยังไม่ได้ขัดหินปูนอ่ะก็เป็นไม่ได้เพราะอายุยังไม่ถึง35ต้องไปขัดหินปูนก่อนจะกระปกมากเลยไม่ได้นะ เอ้ยกูปวดหัวกับกูจริงๆจากนั้นที่เหลือ คนที่ไปเป็นรัฐมนตรีได้นะ ช่อชบวยเป็นไม่ได้เพราะช่อชบวยเนี่ยโดนเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตลอดชีวิตธนาทวยก็เป็นไม่ได้โดน ห้ามปฏิบัติหน้าที่เป็นนักการเมืองไป10 ปียังไม่ถึงไม่ได้ปิยบุตรก็เป็นไม่ได้เป็นไปเป็นที่ปรึกษาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เข้ากระทรวงยังยุ่งเลยเพราะฉะนั้นสรุปคือเป็นไม่ได้เอาคนที่จะเป็นได้มีใครมั่ง ไอ้นั่นไงนั่นน่ะ เท้งเถิดเทิงไปเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงแรงงานเลยเท้งอ่ะเท้งเถิดทือเท้งเถิดทือไปเลยหัวหน้าต้องไปเป็นรัฐมนตรีเอาว่าการคมนาคมไปเลยไปจัดการเรื่องถนนพระราม2ให้มันเอี่ยมอ่องสักทีสิ กระทรวงแรงงานให้อีไอไปเป็น อีไอประกันสังคมอ่ะให้ไอไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานไปเลย ขอเขามาเลยเสียหนูให้อยู่แล้วมึงโหวตกันตั้งขนาดนั้นอ่ะ แล้วก็ไอคนที่เป็นอะไรนะไอฟันจอบอ่ะไอฟันจอบที่อภิปรายเรื่องตั๋ว PN แล้วไม่ส่ง ไป ปปชอ่ะไอคนนั้น ก็ไปเป็นนี่เลยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมทำไมล่ะเอามึงจะคุมทหารใช่ไหมใช่เหรอมึงก็ไปตะเบะเลยเดี๋ยวทหารก็กองแต๊กกองแตงกองตึงจะได้ทำการคารวะไงนั่นแหละวิโรจน์วิรวยไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเลยไปเลย ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมให้ทหารเขาคารวะเลยแล้วนอกจากนั้นใครอีกนะ อะไรอีกอ่ะ ใครอีกอ่ะเป็นได้หมดเลยนะแต่ละคนน่ะ อ๋องรองประธานสภาเป็นได้ไหมล่ะไม่ได้อีกใช่ไหมเพราะว่ามีคดีติดตัว เอามาลึดกึดกึ๋ยเอามาลึดกึดกึ๋ยเป็นได้ไหมไม่ได้อีกติดคดี112ใครเป็นได้เอาไปเป็นสิอ่ะ โอเคนะไปเป็นรัฐมนตรีกันจะได้มีประสบการณ์นะแหมเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีประสบการณ์เขาถามบอกว่าเอ้า นี่จะมาเป็นรัฐบาลกันนายกรัฐมนตรี ชื่อแท่งถือจะเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยหน้าคนที่33ท่านมีประสบการณ์อะไรเอาทีนี้ก็ใบแดกทีนี้ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนอกจากพูดในสภาตีฝีปากมา8 ปีนอกนั้นไม่เคยมีกระทรวงไหนไปดูแลเลยมันจะยุ่งเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะไปเป็นมีประสบการณ์ตอนนี้ นะไปมีประสบการณ์ซะนั่นล่ะ กระทรวงการต่างประเทศอะไรต่างๆก็ไปมีประสบการณ์ซะจะได้ไปนั่งจิบไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติตามสถานทูตต่างๆทีนี้มึงไม่ต้องไปไล่กินฟรีตามสถานทูตแล้วมึงกินฟรีที่กระทรวงการต่างประเทศนั่นแหละเขาจะมีไวน์ดีๆขวดละ480คือเป็นไวน์ที่ท่านทูตเลือกมาแต่เป็นไวน์ดีจากประเทศนั้นประเทศนี้แต่ราคาไม่แพงขวดละ480แต่ว่ามันเป็นไวน์ดีแหละไวน์ชิลีอะไรเงี้ยไวน์ชิลีไวน์อาร์เจนตินาอะไรเงี้ย ขวดละ480อยู่ที่กระทรวงมีไปนะเขาจะไว้แบบรับแขกบ้านแขกเมืองมึงก็จิบจิบไปอ่ะไม่ต้องไปไล่กินไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติตามสถานทูตแต่มึงเรียกสถานทูตเนี่ยมาพบได้เลยที่กระทรวง ตามนั้นนะ เอาตามนั้นแหละ ไวฟรีไวฟรี ที่ไหนนะตามสถานทูต ทำไมเขาจะเชิญสสเชิญกรรมาธิการเนี่ยไปรีวิวตามสถานทูตต่างๆอเมริกาเชิญบ่อยมาก รีวิวล้วงความลับ <laughs> ยังไงนะสถานทูตอเมริกาเยอรมันฝรั่งเศสพวกเนี้ยชอบเชิญพวกสสกุ๊กไก่ไปกินไวน์ฟรีอย่างมีเกียรติที่สถานทูตไปทุกอาทิตย์เลย ไปทุกอาทิตย์อะ ให้เกียรติท่านสสไปล้วงความลับจากกรรมาธิการกุ๊กไก่แม่งชอบ พอเมาแม่งก็พูดหมด อเมริกาแม่งรู้ประเทศไทยทุกเรื่องรู้จักอีพวกกรรมาธิการนี่แหละ เด็กกันเนาะมันไม่เคยมีประสบการณ์อะอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด มันก็ไม่รู้เรื่องอะอเมริกาถามอะไรมันพูดหมด <laughs> สวัสดีจ้ะทุกคน เธอดูสีปากฉันสิสีปากฉันสวยไหม สีปากเบอร์6นะจ๊ะสามารถสั่งลิปเบอร์6ดร.มัลลิกาได้เป็นลิป matte เบอร์6ของดร.มัลลิกาชื่อลิปมอลลี่เอส ลิปมอลลี่เอส ชื่อลิปนะชื่อมอลลี่ ชื่อลิปชื่อมอลลี่ แล้วกล่องลิปก็เป็นกล่องนี่มอลลี่เอส มอลลี่เอสเป็นการ์ตูนดร.มัลลิกามอลลี่ดร.มอลลี่ ลิปมอลลี่เอสมอลลี่เอส มอลลี่เอสจ้า ลิปน่ารักมอลลี่เอส มอลลี่มาจากมอลลี่คือมือชื่อเล่นมัลลิกา แล้วเอสมาจากมหาสุข มอลลี่เอสจัดไปค่ะมอลลี่เอสหรูหราหมาเห่า กล่องข้างนอกน่ารักกล่องข้างในหรู แม่งเข้ากันเข้ากัน เข้ากันมาก มอลลี่เอสจ้านี่ กล่องเป็นแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยมบนหน้าสามเหลี่ยมแบบนี้นี่ หน้าไม่สี่เหลี่ยมนะจ๊ะแต่ เป็นอาจจะมอลลี่เอสหน้าเหลี่ยม มอลลี่เอสหน้าเหลี่ยมนิดนึงดู จัดไปเลยจ้า359จะไปเลยจ้าทุกคนได้นายกคนใหม่แล้วเอาไปใครที่ขี้ไม่โล่งขี้ไม่ออกโอ้นายกคนเก่าก็ไม่กลับแล้วล่ะ ส่วนนายกอีกคนนึงก็ต้องตามไป ส่วนนายกคนใหม่กำลังจะต้องเตรียมตัวอะไรต่างๆได้ข่าวว่าตอนนี้ หลวงพ่อแล้วก็สมเด็จวัดอะไรก็ไม่รู้กำลังรอปัดรังควานอยู่ ทำเนียบรัฐบาลโอ้ไม่ต้องห่วงหรอกเสี่ยหนูหลับตาเดินได้ทุกตึกทุกซอกทุกมุมเพราะว่าเดินมาตลอดทุกยุคทุกสมัยแล้วเป็นรัฐมนตรีนานที่สุดอะ เอา มีสองคนที่ขอประกาศนะ สองคนค่ะ ประกาศถึงใครประกาศถึง สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ กระทรวงคมนาคม แล้วก็สมศักดิ์เทพสุทินกระทรวงสาธารณสุข ประกาศทำไมอ่ะประกาศว่าไม่มีชื่อเป็นรัฐมนตรี 1000% แล้วนอกจากไม่มีชื่อเป็นรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ไอ้ความที่เป็นรัฐมนตรีมายาวนาน19 สมัย20 สมัยเนี่ยเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าออกจากกระทรวงไปได้เลยนะเอาประกาศเพื่อทราบเลยรีบเก็บกระเป๋าแล้ว เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า รัฐมนตรีเก่ารักษาการเก็บเสื้อผ้าอย่างเดียวไม่ต้องรักเดี๋ยวมีปลัดรักษาการให้เก็บเสื้อผ้ากลับบ้านอยู่ไปเดี๋ยวไม่มีใครไหว้อายเขา เดี๋ยวมันจะเขินหน่อยๆเวลาลงกระไดมาแล้วรปภ.ไม่ตะเบะเดี๋ยวมันจะเขินน่ะ ขั้นตอนจากนี้อนุทินต้องไปจัดเตรียมครม.แล้วก็เอาชื่อ ของครม.เนี่ย นะไปขึ้นทูลเกล้าจากนั้นก็ใส่ชุดขาวแล้วก็ไป นะคะ รับพระราชทานพระราชนโยบายต่างๆรับพระราชโอวาทนอกจากนั้นแล้วก็จะต้องไปถวายสัตย์ปฏิญาณตนถึงจะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเต็มภาคภูมิได้ตอนนี้ยังเรียกนายกไม่ได้ต้องรอถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อน จากนั้นปุ๊บพอถวายสัตย์ปฏิญาณตนพร้อมกันกับบรรดาคณะรัฐมนตรีใหม่เรียบร้อยหมดแล้วใช้เวลาจากนี้ก็ประมาณสักไม่เกิน15วัน20วันไม่เกินอ่ะ จากนั้นปุ๊บถึงจะมีการฟอร์มครม.แล้วก็เอาครม.นั้นอ่ะมาแถลงนโยบายต่อรัฐสภา จากนั้นถึงจะไปปฏิบัติหน้าที่ในทำเนียบได้นะ จัดไปละ จัดไปเลยจ้า คำถวายสัตย์ปฏิญาณตนส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตต่อประเทศชาติบ้านเมืองรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดถวายสัตย์ปฏิญาณเหมือนกับคุณหนูคนเก่ากับคุณพ่อของคุณหนูเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นถวายเสร็จปรากฏว่าไม่ปฏิบัติให้เคร่งครัดในเรื่องของกฎหมายอันนั้นมันก็จะมีปัญหานะ มีปัญหานั่นแหละ มีปัญหานั่นแหละ รวยเหมือนทักษิณน่าจะซื้อเครื่องบินนะไอพ่นละละขับเวียนวนนะ นั่นแหละ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่ จ้าว่างๆมาเจอกันจ้า จ้าจ้า ท่านผู้ว่าวีรวิทย์ สวัสดีจ้าทุกคน โอ้ย สวัสดีทุกคน หน้าปากซอยละ3 โล 100ก็มา เงาะ สวัสดี เนื้อเดียวกัน กันแดดหลอดใหญ่เนื้อเดียวกันกับกันแดดหลอดเล็กเพียงแต่เราทำ2สเปคเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าถึงราคาได้ หลอดเล็ก199หลอดใหญ่690ทีนี้ซื้อหลอดใหญ่แถมหลอดเล็กถ้าใครมีลูกสาวลูกชายคุณสามารถที่จะซื้อหลอดใหญ่แถมหลอดเล็กเอาหลอดเล็กให้ลูกใช้หลอดใหญ่แม่ใช้ถ้าใครมีแม่ก็เอาหลอดเล็กให้แม่ใช้เอาหลอดใหญ่ให้ลูกใช้ something like that ประมาณนั้นซื้อหลอดใหญ่แถมหลอดเล็ก ถัดไปค่ะสบู่แล้วกันแดดดร.มัลลิกามันเลิศมากทุกคนมันเป็นกันแดดผสมรองพื้นแล้วก็มี tone up ถ้าอยากจะได้หลอดเล็กไปตะกร้าถัดไปเลย199แต่ถ้าเกิดได้หลอดใหญ่นะคะคุณจะได้ไป2หลอด690 690ปริมาณหลอดใหญ่30กรัมปริมาณหลอดเล็กเนี่ย15กรัมครึ่งต่อครึ่งแต่ทีนี้เนี่ย690เนี่ยนะคะเราจะให้ไปหลอดเดียวก็เขินเราก็เลยแถมหลอดเล็กให้อันนึงโอเคนะคะรวมมูลค่ามัน1,000 กว่าบาทนิดๆอ่ะแต่จัดไปแค่690 บาทแค่นั้นเลย สวัสดีทุกคนอยากรู้การเมืองที่เป็นความจริงต้องมาฟังติ่งมัลลิกา แม้เธอก็เวอร์วังไปฉันก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองฉันเป็นแม่ค้าที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองนิดหน่อย โอเคนะคะตามนั้นแหละ จ้ะ ซื้อไหนๆก็ได้หมดจ้ะ ถ้าเกิด ในบ้านศาลาเขียวคุณพี่สามารถไปที่แอดมหาสุขช็อปค่ะเข้าไปได้เลยค่ะมหาสุขช็อปได้ค่ะโปรโมชั่นเหมือนกันหมดค่ะโปรโมชั่นเหมือนกันหมดเผลอๆซื้อในศาลาเขียวเผลอๆเนี่ยนะต่อรองราคากับแอดมินได้อีกด้วย ศาลาเขียวไม่บวกค่าส่งด้วยส่งฟรี เก็บเงินปลายทางก็ได้ด้วย ไปเลยนะคะโอเคค่ะกันแดดดร.มัลลิกาตอนนี้นะ ส่วนตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้บ้านหนองกระจาน บ้านหนองจานใช่ไหมบ้านหนองจานตอนนี้ <clears throat> ไอฮุนเซนไอฮุนมาเน็ตมันไม่รู้จะไปยังไงแล้วเพราะว่าตอนนี้เงินก็ไม่มี เงินก็ไม่มีนายกรัฐมนตรีประเทศไทยที่จะให้บีบก็ไม่มี เกียรติยศก็ไม่มีศักดิ์ศรีก็ไม่มี ปรากฏตอนนี้ยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆตอนนี้ก็เริ่มล่อยหลอแล้วเพราะว่าระบุยเนี่ยไปวางแม่งเกือบหมดแล้ว ล่าสุดเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่เนี่ยจะมานี่สงสัยจะต้องให้ยกเลิก MOU 4443นี่ยกเลิกแน่หลังจากนั้นกลาโหมคนใหม่ถ้าเกิดเป็นคนนี้ที่ดร.มัลลิกาคิดในใจไม่ได้พูดออกไปนะคิดในใจว่าจะเป็นพลเอกประวิตร <laughs> คิดในใจเฉยๆไม่ได้พูดออกไปนะ คิดในใจว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมและก็รองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยสงสัยจะเป็นพลเอกประวิตรทำไมล่ะอุ้ยคนนี้พิชิตเขาชนไก่มาหมดแล้วดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะ จากนั้นปุ๊บก็ยังไงล่ะแกก็คงไปแหละ แกจะไปไหนอ่ะเขาชนไก่โอ้ยจะไปเขาชนไก่อะไรล่ะแกก็ไปออนม้าออนช้างน่ะแล้วแกก็ไปบ้านหนองจาน แกจะเดินไหวไหมโอ้ยแกวิ่งไวกับอาจารย์เกษมแกวิ่งไวกับอาจารย์ใครเกษมอีก แกก็ต้องเดินไหวแหละแกมีคนให้จับไหล่แกก็เดินไปโตตะโตตะไปอ่ะ วิ่งไวไม่ได้เดี๋ยวล้มลื่นแกก็เดินไปแล้วก็ให้มีคนจับไหล่แล้วแกก็เดินไปแกได้อยู่แล้วล่ะแล้วแกก็มีบิ๊กนัทบิ๊กนุ่นบิ๊กนี่คอยเป็นผู้ช่วยอยู่แล้วสบายใจ แล้วรัฐมนตรีกลาโหมคงเป็นพลเอกมาทั้งแผงอ่ะ จากนั้นแหละเรื่องกัมพูชาก็คงรู้หมูรู้จาเพราะถ้าเกิดแก้ปัญหาที่กัมพูชาไม่ได้ นะคะคุณลุงป้อมประวิตรเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐอยู่ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเนี่ยถ้าเกิดไปทำเสียคะแนนมันก็จะวุ่นวายเพราะฉะนั้นอยากจะได้คะแนนก็ต้องแก้ปัญหาเขมรให้ได้นั่นแหละประวิตรก็จะไปแก้ถ้าแก้ไม่ได้ก็ชิบหายเลย ถ้าแก้ไม่ได้ชิบหายเลยนะ ดร.มัลลิกาคนเดียว โอ้ยกูไม่สู้หรอกมาลงมาลีอะไรกูไม่สู้หรอกบ้ากูจะไปสู้มาลีได้ยังไงกันนู่นบุ๋มปนัดดานู่น มาลีต้องบุ๋มปนัดดาโอ้ยดร.มัลลิกากูจะไปสู้เขาได้ยังไงล่ะไม่ได้หรอกกูขี่จักรยานนักจักรยานทีมชาติแต่ปัจจุบันเนี่ย ชาตินี้ขี่จักรยานได้อีกหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยทำไมล่ะกูยังไม่เคยขี่เลยตอนเนี้ย เคยขี่เมื่ออายุ16 17 18 19 20หลังจากนั้นกูไม่เคยขี่เลยทำไมล่ะโอ้กูจะขี่ทำไมกูนั่งเบนซ์ จะไปขี่ทำไมจักรยานนั่งเบนซ์นั่งป๊อตใครจะไปขี่จักรยานล่ะ ขี่สมัยเด็กๆแต่ตอนนี้นั่งเบนซ์กูจะไปขี่ทำไมจักรยาน ใช่ไหม ตามไปจะไปรีวิวหน่อยนะคะ ว่ามันจะดีไหมยังไงวะ อะไรจะดีไหม โอ้ยเจ๊จะมารีวิวอะไรมันจะดีขึ้นไหมแค่เปลี่ยนจากแพทองทุยเป็นคนอื่นเนี่ยมันก็ดีขึ้นหมดนั่นแหละ เปลี่ยนจากรัฐบาลเพื่อเขมรเป็นรัฐบาลเพื่ออย่างอื่นเนี่ยมันก็ดีกว่าเดิมอยู่แล้ว นอกจากนั้นยังมีสสในสภาไม่ว่าจะเป็นส้มเป็นแดงไปบวกกันที่สภาแล้วก็ตรวจสอบรัฐบาลเสื้อน้ำเงิน ส้มกับแดงบวกกันในสภาเสร็จแล้วก็เป็นสสทีนี้มันจะแข่งกันพูดไม่รู้ใครจะตบใครละทีเนี้ยกูกลัวว่านอกจากการจะตรวจสอบรัฐบาลได้ไม่ถนัดถัดทีเพราะว่าเสื้อส้มกับเสื้อแดงจะไปจิกหัวกันในสภามากกว่านะสิก็ไปเป็นฝ่ายค้านคู่กันอยู่นะ โอเคนะ ก็เป็นอนุทินก็ยังรู้สี่รู้แปดหน่อยอะนะก็ดีกว่าคุณหนูที่ไม่รู้สี่รู้แปดอะมึงเข้าใจไหม ถ้าแพทองธารเป็นนายกได้ใครก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละแม้แต่บุ๋มปนัดดา ก็ถ้าเกิดแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศกูได้อะ อีพลโทมาลีก็เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศเขมรได้เหมือนกันน่ะ โอ้ยมึงผ่านมาตรฐานที่เลวร้ายมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ใครเป็นนายกก็ได้หมดแล้วสง่างามหมด มีคนมาส่งของเหรอจ๊ะ
กล่องเข้าค่ะ
โอ้กล่องเข้าเอายังไงดี
ต้องเปิดบ้าน
มิมี่ มาเปิดประตู เปิดประตูเรือนไอเปิดประตูไอออฟฟิศเล็กเอากล่องไปใส่ทีนี้เราจะต้องเขาจะต้อง เปิดประตูทะลุจ้ะ เดี๋ยวเขาต้องเอาของไปนี่300ก็พอละมั้งหรืออะไร คนละ300นะ นี่เอาตังค์นี้ไปเอาไว้เลย พอไหม พอแล้วเนาะ1 2 3 4 5 6ไหวไหมลูก สวัสดีทุกคน แต่อย่างไรก็ตามแต่นะ โกโก้ดร.มัลลิกาอร่อยมากนะ1กล่อง490 บาทซื้อ5กล่องแถม1กล่องโกโก้ดร.มัลลิกา โกโก้ดร.มัลลิกานะคะ M โกโก้ XS ดร.มัลลิกาอร่อยมากผู้หญิงผู้ชายกินได้หมดเด็กผู้ใหญ่กินได้หมด1เป็นโกโก้นำเข้าจากประเทศบราซิลอร่อยแล้วก็ชงดื่มและนอกจากนั้นแล้วสุขภาพก็โอเคเพราะว่าอะไรเพราะเป็นโกโก้ที่นะคะมีประโยชน์นะคะบำรุงสมองด้วยแล้วก็ความจำด้วยโกโก้มันอร่อยไงกินชงร้อนได้เย็นได้ปั่นได้และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ใครที่นะคะอยากจะ คืออยากจะถ้าเกิดใครแบบประมาณเหมือนพลโทมาลีอะไรเงี้ย ถ้าใครเหมือนพลโทมาลีเนี่ย จะเปลี่ยนจากพลโทมาลีเป็นมัลลิกาเนี่ยกินโกโก้ดร.มัลลิกาไป6กล่อง คุณรู้เรื่องเลยอ่ะซื้อไปเลยซื้อ5กล่องแถม6กล่องซื้อ5กล่องแถม1กล่องอ่ะ กินได้ค่ะ เป็นหวานมากเบามากดันมากสูงมากกินได้หมดเพราะอะไรรู้ไหมคะ no sugar ไม่มีความหวานได้จากสารสกัดแทนน้ำตาลไม่มีน้ำตาลเพราะว่าตัวโกโก้นี้ทำมาให้คุณพ่อดร.มัลลิกากินทำมาให้สามีดร.มัลลิกากินทำมาให้คุณแม่ดร.มัลลิกากินดังนั้นมันจึงเป็นโกโก้ no sugar ไม่มีน้ำตาลจ้าปลอดภัยไม่มีน้ำตาล คือมันขายแบบไอ้นี่มันขาย hard sell ไม่ได้เดี๋ยวมันบล็อกเอาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดใครเนี่ยนะถ้าเกิดใครเหมือนพลโทมาลีถ้าเกิดใครเนี่ยโอ้โห ถ้าใครจัมโบ้เหมือนพลโทมาลีอยากจะเหมือนมัลลิกาเอางี้ อยากจะเหมือนมัลลิกาโกโก้นั่นแหละ จัดไปเลยนี่เห็นไหมล่ะเหมือนมัลลิกาจะเป็นแบบนี้ถ้าเหมือนพลโทมาลีจะเป็นอีกแบบนึงถ้าใครอยากจะเหมือนมัลลิกาจัดไปกินไป6กล่อง กดไปที่5กล่องซื้อ5แถม1ซื้อ5แถม1ซื้อ5แถม1 M Gogo XS นักอเมริกาซื้อ5กล่องแถม1กล่องคือมันจะนะคะ กินแล้วอิ่ม มันกินแล้วอิ่มเวลาอิ่มไปประมาณ 7-8 ชั่วโมงวันหนึ่งคุณก็กินสัก2แก้วก็อย่างน้อย2แก้ว นะคะมันก็จะทำให้คุณอิ่มไปประมาณ7ชั่วโมง8ชั่วโมงในช่วงเวลาที่คุณอิ่มคุณจะไม่อยากกินอะไรเลยและสำคัญมันจะล็อกบล็อก burn มันบล็อกแป้งแล้วก็ burn คือดึงไขมันออกไปสลายอ่ะ จัดไปเลยค่ะล็อกบล็อก burn นะคะมันก็ยังอยากกินอยู่นั่นแหละมันก็อยากกินอยากกินแต่ว่าเวลาคุณกินเนี่ยมันจะลดปริมาณการกินของคุณน้อยลงโดยอัตโนมัติ จัดไปนะคะโกโก้ดร.มัลลิกาจัดไปค่ะ1กล่อง490คุณพี่ไม่อยากซื้อ5กล่องเพื่อจะไปแถม1กล่องคุณพี่ก็ซื้อสัก 2-3 กล่องก็ยังได้คุณพี่เอาไปลองกินดูก่อนซื้อกล่องเดียวไปลองกินดูก็ได้แล้วทุกคนเนี่ยคนที่ซื้อกล่องเดียวกลับมาซื้อ5แถม1หมดเลยทำไมล่ะมันอร่อย ขนาดเพื่อนมาบ้านกินโกโก้ยังดูดีเลยชงโกโก้แทน coffee or tea แทนที่จะเสิร์ฟชาเสิร์ฟกาแฟเราก็เสิร์ฟโกโก้ให้เพื่อนกินมั่งมันดูพรีเมียมดูดีดูมีสกุลรุนชื่อดูเป็นผู้ดีอ่ะดูบ้านผู้ดีอ่ะ จัดไปเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนมาบ้านมึงก็ให้เขากินแต่เหล้ายาดองเหล้าแต่ยาดอง มึงก็ให้เขากินโกโก้มั่งสิใช่ไหมควรจะมีโกโก้ติดบ้านไว้ชงร้อนให้เพื่อนดื่มชงเย็นให้เพื่อนได้แล้วก็ปั่นใส่น้ำแข็งได้แม่บ้านจัดไป มีคนถามความคิดเห็นของดร.มัลลิกาว่ามีความคิดเห็นอย่างไรที่ได้นายกชื่ออนุทินก็ดีกว่าแพทองธารแหละกูว่านะ ถ้าแพทองธารเป็นนายกได้กูว่าใครก็เป็นได้นั่นแหละ มึงไม่ต้องยังไม่ต้องไปบูลลี่ด้อยค่าเขาหรอกกูว่า ประเทศไทยเนี่ยวิบากหนาแล้วล่ะที่ได้แพทองธารมาเป็นนะตั้ง2 ปีน่ะตั้งปีกว่าน่ะเพราะฉะนั้นนาทีนี้หลังจากแพทองทุยเป็นนายกได้กูว่าใครก็เป็นได้ทั้งนั้นน่ะอนุทินหรือใครก็ตามโอเคนะ ตามนั้นแหละมึงอย่าไปคิดมาก4 เดือน5 เดือน6 เดือนเดี๋ยวก็ยุบสภาแล้วเดี๋ยวมึงก็ได้เลือกใหม่มึงอยากเลือกใครมึงก็เลือก รอบใหม่มาเดี๋ยวมึงจะเลือกอีเท้งถูทือมาเป็นนายกมึงก็เลือกของมึงไปเข้าใจป่ะแต่ตอนนี้เนี่ยใครก็ได้ที่ไม่ใช่แพทองทุยอ่ะ หรือมึงจะเอาพานทองแท้ รอบหน้ามึงได้กาแน่ระหว่างไอ้เท่งถือกับพานทองแท้แท้มึงได้กาแน่มึงเตรียมตัวเลือกไว้เลย กูได้ข่าวมาพานทองแท้ๆเตรียมตัวแล้วแต่งตัวปะแป้งรอแล้วมึงอีก6 เดือนเลือกอีก6 เดือนได้เลือกตั้งใหม่4 เดือน5 เดือน6 เดือนได้เลือกตั้งใหม่ มึงก็เตรียมตัวเลือกเลยมึงจะเลือกใครระหว่างไอ้เท่งถือกับพานทองแท้ๆ โอ้ยมึงไม่ต้องห่วงหรอกเขามาแน่เขาหมดสกุลลุนชื่อกันหมดแล้วเหลือแต่พานทองแท้ๆนั่นแหละ ใช้ไปหมดตัวแล้วหมดตัวเลือกแล้ว อีเจ๊มึงงดออกเสียงเสียงมึงงดไปแค่เสียง2 เสียง3 เสียงมันก็มาอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนาทีนี้กูบอกเลยว่า
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้